ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเรื่องราวที่สำคัญที่สุดของกองทัพไทยในปัจจุบันและอนาคต เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่การจัดซื้ออาวุธใหม่ แต่เป็นการสร้างรากฐานความมั่นคงระยะยาวของประเทศ โดยเฉพาะในด้านรถเกราะล้อยาง First Win การอัปเกรดรถสายพาน K200 และเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันให้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยุทโธปกรณ์ทั้งหมดผลิตขึ้นภายในประเทศเอง รถเกราะ First Win ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาโดยเน้นความปลอดภัย ความคล่องตัวและความสามารถในการปฏิบัติการที่หลากหลาย จุดเด่นที่ทำให้ First Win แตกต่างจากรถเกราะนำเข้าคือมันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับภูมิประเทศของไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนตามแนวชายแดน เส้นทางภูเขาหรือการปฏิบัติการในพื้นที่เมือง ตัวถังของ First Win ใช้การออกแบบแบบ V-shape Hull ที่สามารถทนต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและอาวุธแสวงเครื่องได้ในระดับสูง อีกทั้งยังสามารถติดตั้งเกราะเสริม รวมถึงอาวุธหลากหลายชนิดตั้งแต่ปืนกลเบา เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ไปจนถึงปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และปืนใหญ่กลอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร กองทัพไทยได้ใช้ First Win ในหลายภารกิจไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองขบวนการลำเลียงกำลังพลและการลาดตระเวนตามแนวชายแดนใต้ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ารถเกราะรุ่นนี้สามารถทำงานได้จริงภายใต้สภาพแวดล้อมที่ท้าทาย นอกจากนี้ First Win ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นฟิลิปปินส์มาเลเซียและอินโดนีเซียทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นใหม่ของตลาดยุทโธปกรณ์ระดับภูมิภาค ในอีกด้านหนึ่งรถสายพานเกราะ K200 ซึ่งเป็นกำลังหลักของกองทัพบกมาหลายสิบปี ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญแม้ว่ามันจะถูกใช้งานมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ด้วยการอัปเกรดใหม่ล่าสุด K200 ได้ถูกปรับปรุงทั้งระบบเกราะระบบควบคุมการยิงเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มันสามารถใช้งานได้ต่อไปอีกหลายสิบปี การอัปเกรดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยยืดอายุการใช้งาน แต่ยังลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อรถเกราะใหม่จำนวนมาก ซึ่งถือเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือยุทธศาสตร์ระยะยาวของรัฐบาลไทย ที่กำหนดชัดเจนว่าภายในอนาคตอันใกล้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยุทโธปกรณ์ทั้งหมดจะต้องมาจากการผลิตภายในประเทศ นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นรถเกราะอากาศยานไร้คนขับระบบปืนใหญ่ไปจนถึงขีปนาวุธประเทศไทยต้องมีศักยภาพในการผลิตเอง เป้าหมายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารต้องใช้เวลา เงินทุนและบุคลากรที่เชี่ยวชาญแต่หากทำได้สำเร็จประเทศไทยจะสามารถลดการพึ่งพาการนำเข้า สร้างความมั่นคงทางอาวุธและยังสามารถสร้างงานให้กับคนไทยจำนวนมหาศาล เรายังต้องไม่ลืมว่าการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธมากเกินไป อาจทำให้ประเทศตกอยู่ในความเสี่ยง เมื่อเกิดวิกฤตระหว่างประเทศหรือการถูกคว่ำบาตร แต่ถ้าไทยสามารถผลิตได้เองก็จะทำให้มีความมั่นคงทางยุทโธปกรณ์และสามารถปรับตัวได้อย่างอิสระมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการผลิต First Win ภายในประเทศไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายแต่ยังเปิดโอกาสให้บริษัทไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง สร้างเครือข่ายซัพพลายเชนและก้าวไปสู่การเป็นผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์ในอนาคต ในอนาคต First Win และ K สองร้อย Upgrade จะไม่ใช่เพียงแค่กำลังหลักของกองทัพไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเอง และหากแผน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จโลกก็จะได้เห็นว่าประเทศไทยเล็กๆแห่งนี้กำลังสร้างอนาคตทางทหารด้วยมือของตนเอง สุดท้ายนี้เรื่องราวของ First Win K สองร้อย และยุทธศาสตร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยไม่ได้สะท้อนแค่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่มันคือการลงทุนเพื่อความมั่นคงและอนาคตของประเทศทั้งหมด และนี่คือสิ่งที่ Car Auto Center อยากนำเสนอในวันนี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรีวิวและการวิเคราะห์เรื่องราวกองทัพและเทคโนโลยีใหม่ๆจากเรา Car Auto Center